สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง อดีตที่ปรึกษากรรมาธิการการกฎหมายสภาผู้แทนราษฎรนายสนธิญาสวัสดียื่นคำร้องต่อปปช.พร้อมนำเอกสารหลักฐานคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกี่ยวกับคำวินิจฉัยการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขขอให้ตรวจสอบจริยธรรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลที่เข้าชื่อเสนอแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นายสนธิญาเผยว่าพฤติกรรมดังกล่าวถือเป็นพฤติกรรมต่อเนื่องตั้งแต่สมัยพรรคอนาคตใหม่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากคำวินิจฉัยเมื่อ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีคำสั่งให้พรรคก้าวไกลหยุดพฤติกรรมที่เกี่ยวกับการล้มล้างการปกครองแม้ว่าจะดำเนินการยกเลิกนโยบายแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ออกจากสื่อออนไลน์หรือสื่อต่างๆแล้วแต่การยื่นญัตติเข้าที่ประชุมสภาให้มีการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ก็ถือว่ายังเป็นพฤติกรรมที่ยังคงกระทำสืบเนื่องต่อเนื่องกันมาจึงมองว่าเป็นพฤติกรรมตามอุดมการณ์ที่ร้ายแรงจึงเดินทางมายื่นเอกสารถึงปปช.ส่วนเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่นางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์และพวกอีกหนึ่งคนขัดขวางขบวนเสด็จตำรวจได้แจ้งความดำเนินคดีที่สถานีตำรวจนครบาลดินแดงเอาไว้แล้วก็เป็นหนึ่งในแปดประเด็นที่นำมายื่นแสดงให้เห็นว่ากลุ่มบุคคลนี้ยังมีพฤติกรรมคุกคามและเป็นเหมือนขบวนการที่ทำกันอย่างต่อเนื่องไม่เกรงกลัวกฎหมายและยังมีความเชื่อมโยงกับกลุ่มเครือข่ายสสทั้ง สี่สิบสี่ คนของพรรคก้าวไกลมีตัวอย่างในอดีตที่ผ่านมาที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและประธานที่ปรึกษาพรรคก้าวไกลเข้าช่วยเหลือด้านคดีความและประกันตัวกลุ่มบุคคลเหล่านี้ในชั้นศาลโดยนำหลักฐานการให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนและพฤติกรรมของสสคนอื่นมายื่นปปช.ตรวจสอบและยังนำคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่มีคำสั่งให้กลุ่มบุคคลหรือนักเคลื่อนไหวทางการเมืองยกเลิกและหยุดการกระทำที่ถือเป็นการล้มล้างการปกครองจากกรณีการชุมนุมบนลานสกายวอล์กบริเวณแยกปทุมวันใกล้เขตพระราชฐาน ซึ่งขณะนั้นก็มีสสพรรคก้าวไกลเข้าไปประกันตัวกลุ่มบุคคลเหล่านี้ทำให้เชื่อได้ว่าพรรคก้าวไกลเป็นพรรคที่สนับสนุนกลุ่มเคลื่อนไหวที่มีพฤติกรรมล้มล้างการปกครองตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา